บูม กิตก้อง เปิดโหมดหวานโพสต์รูปคู่ กีฟ ดราภดา ริมทะเลหัวหินจำไม่ลืมสถานที่เดทแรก และเป็นสถานที่แต่งงาน เข้าพิธีวิวาห์หวานชื่นกันไปอีกคู่แล้ว สำหรับพระเอกหนุ่ม บูม กิตก้อง ขำกฤษ และนักแสดงสาว กีฟ ดราภดา โสตถิพิทักษ์หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี ซึ่งทั้งคู่ก็ได้สวมแหวนแต่งงานกันเรียบง่ายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ที่ผ่านมาโดยมีครอบครัวร่วมเป็นสักขีพยาน สวยตะโกน แมท นุ่งเสื้อเขียวเหนี่ยวใจแถมโพสต์ท่าชันขาชวนใจเจ็บมาก ป๊อก ภัสสรกร เฉลยแล้วคุยอะไรกับบ่าวสาวป้ายแดง หวานไม่ไหว เจมส์ โอบไหล่บังแดดให้ พายรินลดา สุดโรแมนติก แม้ว่าจะผ่านวันหวานมาหลายวันแล้ว แต่ทว่าทั้งทาง บูมกีฟ ก็ยังได้ทยอยปล่อยภาพมาให้ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุด วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บูม กิตก้อง ก็ได้เปิดภาพสวีทริมทะเลกับภรรยาคนสวย พร้อมกับเขียนแคปชั่นหวานซึ้งว่าที่แห่งความทรงจำของเราทริปเดทแรกของเรา และสถานที่แต่งงานของเรา พร้อมกับปักหมุดเช็คอินที่ทะเลหัวหิน ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยออกไปแล้วนั้นก็มีบรรดาเพื่อนพ้องน้องที่คนบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีและชื่นชมความหวานปนน่ารักของทั้งคู่อย่างคับคั่งเลยทีเดียว